ดีทุกคน ตอนนั้นคือตอนที่หนึ่ง ตอนนี้มันลอยแล้วล่ะ ดูนะทุกคน ตอนนี้จะลอยแล้ว เห็นไหมมันเริ่มลอยแล้ว ตอนนี้มันลอยแล้ว
เริ่มสุกแล้ว
สุก แล้ว นี่มันสุกแล้วเราต้องปิดแก๊ส
สุกแล้ว
นั่นนะเห็นไหมทุกคน
เป็ดเป็นฟอง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเห็นไหม เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้นะ เห็นไหมนานามันลอยแล้ว ตอนนี้ลอยนี้ วันนี้เรามาเลจิ้งจกสองหางกันตอนนั้นก็ทำคลิปเลยแล้วนะที่หนึ่ง นี่คือคลิปที่สาม คลิปที่สองเป็นนี่คือตอนที่สาม คลิปที่สองตอนนี้เป็นตอนที่สาม ได้แล้วตอนแรกไปเอาจานมา จริงไปเอาจานมา ฮะ
เอานี้นะ
นั่นแหละดีๆหน่อย เอาไฟไปตั้ง มาจับเอาไว้ ชิงจับเอาไว้แล้วส่งมาที่โกนะ ส่งมาที่โกจับแข็งๆส่งมาที่โก ชิงส่งมาในนี้เลย
ใส่ไม่ได้จริงไงกันนี่
มันมืดไหมถ้าไม่มืดไม่ต้อง
เดี๋ยวน้ำ
มืด
ส่ง
ที่หัวเอาหน้าแต่ด้วยนะก็กันหน้าน้องเข้ามา
มืดมืด มืด
โทรศัพท์ไปอย่าไว้แค่คอยกิน
มาแล้ว เห็นแม่ได้แล้วใช่ไหมถึงส่งมา ส่งเลย เห็นไหมทุกคน มันได้แล้วฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้ขอจบคลิปไปก่อน
ต้องตลกได้เลยก็
ตอนนี้ ตอนที่สาม